ก็สวัสดีครับ ผมนายมงคล จันทะหมุดแผนกอิเล็กทรอนิกส์ ปวส1วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายวงจร NOR gate นะครับผมในคลิปที่แล้วนะครับผมอธิบายเป็นวงจร NAND gate ไปแล้ว แต่ในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายเป็นวงจร NOR gate นะครับผมจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับผมและนี่ก็จะเป็น หน้าตาลักษณะและวงจรนะครับผมของ วงจร NOR gate นะครับผมลักษณะของวงจร NOR gate ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะมี input B กับ A A B นะครับผม ก็จะ ประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีตารางความเป็นจริงแล้วก็มี timing diagram นะครับ ก็จะมีลักษณะวงจรตารางแล้วก็ timing diagram นะครับแล้วก็จะมาอธิบายในส่วนนี้นะครับผมก่อนอื่นนะครับเราจะมาดูที่ ลักษณะ วงจรนะครับของNOR gate นะครับผม ที่เป็น NOR gate นะครับผมก็จะมาจากสองตัวนี้ รวมตัวกันนะครับก็คือตัว OR gate กับ NOT gate นะครับผมรวมตัวกันก็จะกลายเป็นNOR gate นะครับผม อันนี้จะเป็น OR gate นะครับOR gate กับ NOT gate นะครับผมจะรวมกันได้เป็น NOR gate นะครับผมบวกกันรวมตัวกันได้เป็น NOR gate ก็จะเป็นพ่อแม่แล้วก็ลูกนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วน <coughs> ตารางนะครับผมตารางตรงนี้นะครับ ถ้า ขาใดขาหนึ่งนะครับผมเป็น1ถ้า input นะครับผมขาใดขาหนึ่งป้อน1เข้าไปนะครับ ผลมันจะออกมาเป็น0นะครับผมก็คือตามตารางนี้นะครับก็คือ ตอนที่1 A กับ B ป้อน0 0เข้าไปนะครับผลจะออกมาเป็น1 output จะออกมาเป็น1นะครับแต่ถ้า A ป้อน0 B มาป้อน1นะครับ ก็คือที่ผมบอกไปขาใดขาหนึ่งเป็น1มันจะออกมาเป็น0ทันทีก็คือ B ป้อน0B ป้อน1มันก็จะออกมาเป็น0 A ป้อน1เข้าไปก็จะออกมาเป็น0 A กับ B ป้อน1เข้าไป แน่นอนครับก็จะออกมาเป็น0นะครับ ก็จะเป็นลักษณะการทำงานแบบนี้ถ้าขาใดขาหนึ่งป้อน1เข้าไป output ก็จะออกมาเป็น0นะครับ ตารางนะครับ ไม่ใช่ วงจรนะครับวงจรกับตารางนี้ก็จะเปรียบเทียบมาจากตารางนี้นะครับผมก็จะ เป็นอันเดียวกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะยกตัวอย่างเป็น R กับ S นะครับผม input ก็จะเป็น Q กับ Q bar นะครับR กับ S ป้อน0เข้าไปนะครับ Q จะเป็น1 Q bar จะเป็น0แล้วก็ Q จะเป็น0 Q bar จะเป็น1ก็คือมันจะสลับกันนะครับมันก็จะสลับกัน แต่ถ้า S เป็น 0 R เป็น 1 นะครับ R นะครับผมoutput ของ R ก็จะเป็นQ นะครับผมR ป้อน 1 Q ก็จะออกมาเป็น 0 นะครับ เพราะว่าถ้าขามันเป็น 1 มันก็จะออกมาเป็น 0 อย่างที่ผมบอก ส่วน S นะครับผม S ป้อน 0 เข้าไปนะครับ output ของ S นะครับผมของ Q bar นี่นะครับจะออกมาเป็น 1 นะครับ เพราะว่า S ได้ 0 ก็จะออกมาเป็น 1 แต่ถ้ามันได้ 1 มันจะออกมาเป็น 0 นะครับ ส่วนตอนสุดท้าย S ได้ 1S ได้ 1 มันจะออกมาเป็น 0 ครับนี่ครับ output ของ S นะครับผม Q bar ก็จะออกมาเป็น 0 ส่วน R นะครับ R ป้อน 0 เข้าไป output ของ R นะครับ Q ก็จะออกมาเป็น 1 นะครับก็จะสลับกันประมาณนี้นะครับถ้าป้อน 1 เข้าไปมันจะออกมาเป็น 0 นะครับ ถ้าขาใดขา 1ถ้าขาใดขา 1 มันเป็น ป้อน 1 เข้าไปมันก็จะออกมาเป็น 0 อย่างที่ผมบอกตอนแรกเลยนะครับ ส่วนต่อมาครับเราจะมาดูที่ timing diagram นะครับ ตรงนี้นะครับ timing diagram ต้องขออภัยทีนะครับผมลืมยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะครับผมแต่อันนี้ก็ ทุกคนอาจจะเข้าใจแล้วนะครับผมอันนี้ผมจะไม่เขียนแล้วกันผมจะอธิบายเอาก็คือผมลืมยกตัวอย่างอีกบรรทัดหนึ่งก็คือถ้า S กับ R ป้อน1กับ 1 เข้าไปนะครับ ก็คือผลมันก็จะออกมาเป็น0นะครับ ผลมันจะออกมาเป็น0นะครับแต่อันนี้ผมไม่ได้เขียนไว้ต้องขออภัยทีนะครับ อาจจะ เข้าใจแล้วเนาะก็คือผมก็ไม่เขียนแล้วกัน ผมก็จะบอกไว้แบบนี้นะครับผมก็คือS กับ R ถ้าป้อน 1 กับ 1นะครับผม input Q กับ Q bar นะครับจะออกมาเป็น0นะครับ ก็จะ ป้อน 0 เข้าไปนะครับ <coughs> ไม่ใช่ถ้าป้อน 1 เข้าไปนะครับมันจะออกมาเป็น0นะครับ ก็อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ ต่อมาเราจะมาดูที่ timing diagram ของเรานะครับอันนี้จะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ timing diagram ของเรานะครับ ตัว timing diagram ของเรานะครับ ก็จะมาสอดคล้องกับตารางตรงนี้นะครับจะมาสอดคล้องกับตารางตัวนี้ สังเกตได้ว่านะฮะนี่นะครับ 0001มันมาจากตรงไหนก็มาจากบรรทัดแรกเลยครับผม 0001ทำไมตรงนี้มันมาเป็น 00110 ก็คือผมเขียนสลับกันก็คือผมเอา Q bar มาไว้ก่อน Q นะครับ แต่อันนี้มันเป็น Q ก่อน Q bar ต้องขออภัยทีนะครับ อาจจะ สับสนนิดหน่อยนะครับ แต่ผมจะอธิบายให้ได้ใจความมากที่สุดก็คือS 0 R 0 Q bar 0 Q 1 ก็คือ S 0 Q R 0 แล้วก็ Q bar 0 แล้วก็ Q 1นะครับผมก็จะมาเขียนลงตรงนี้นะครับผม timing diagram ของเราก็จะตรงข้างล่างนี้จะเป็น time เป็นค่าช่วงเวลานะครับผมก็จะเป็นช่วง time เวลาข้างล่างนะครับเป็นช่องที่ผมใช้ปากกาแดงขีดไว้นะครับ เป็นช่อง time นะครับ ส่วน <coughs> แถวที่2นะครับ0010ก็คือตรงนี้ครับผม0 0 0 1 0นะครับ ก็คือ R กับS กับ R 0 กับ 0 นะครับ0 กับ 0 นะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้เขียนไว้ก็คือ0 กับ 0 นะครับ ก็จะออกมาเป็น1 กับ 0 นะครับ นี่ครับ ก็จะมาเป็น 1 กับ 0 นะครับ แถวที่ 3 ครับ 0110 นะครับ ก็คือตรงนี้ครับผม 0110 นะครับเราจะเอา Q มาไว้ก่อนเราเอา Q bar มาไว้ก่อน Q นะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมเอา Q bar มาไว้ต่อก่อน Q นะครับ ก็จะเป็น 0110 นะครับ0110 นะครับผมตามป้ายปากกาตาม ปลายปากกาที่ผมชี้นะครับ ส่วนแถวที่ 4 นะครับผมแถวที่ 4 1001 นะครับ ก็คือตรงนี้ครับผม 1001 1001นะครับ1001 ก็คือ 1001 นะครับ แถวที่ 5 ตรงนี้ผมไม่ได้เขียนไว้แต่ผมอธิบายไปแล้วเมื่อสักครู่ก็คือป้อน1 กับ 1 มาจอมาเป็น 0 กับ 0 นะครับ1 กับ 1 ออกมาเป็น 0 กับ 0 ก็จะเป็น 1100 นะครับนี่ครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับผม 1100ตาราง timing diagram ก็จะเหมือนกับตารางความจริงนะครับผมก็จะ เหมือนกับตารางความจริงก็จะเหมือนกับวงจรนะครับ ก็จะทุกอย่างนะครับก็จะสอดคล้องกันหมด ทั้งกระดาษนี้เลยนะครับที่ผมเขียนไว้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมการหลักการทำงานของตัว NOT gate ตัว NOR gate นะครับขอไปทีนะครับตัว NOR gate ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมลักษณะการทำงานนะครับ ก็จะเป็นแบบถ้า ขาใดขาหนึ่งนะครับผมป้อน 1 เข้าไปมันจะออกมาเป็น 0 ทันทีนะครับ ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็กับผมต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผม ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ